ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่นิยมชมชอบในพระเครื่องพระกรุนะครับพระท่ากระดานนะครับอยู่ใน พิมพ์ทรงของปางมารวิชัยนะครับหรือ ปางปราบมารนะครับ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วในส่วนของสนิมสีลูกว่านะครับซึ่งองค์นี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับที่อธิบาย ตะกั่วที่มีลักษณะการลงรักสีสนิมลูกว่าได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเกิดจากความชื้นนะครับรูพุนที่คลายตัวขึ้นมาปะทะกับลักนะครับที่ดำจนแดงนะครับจุดไหนที่กระทบกับความชื้นนะครับสีก็จะจางลงกลายเป็นลักษณะของสีแดงๆจุดไหนที่ความชื้นยังไม่มีนะครับก็จะเป็นลักษณะเดิมๆของลักก็คือสีดำนะครับ ก็ตะกั่วก้อนต่อไปนะครับจะเป็นลักษณะของตะกั่ว ลงรักเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีนะครับ สีไข กุนนเทาจะน้อยกว่านะครับองค์นี้ก้อนนี้นะครับค่อนข้างผ่านประสบการณ์ทดสอบด้วยความอยากรู้มาพอสมควรนะครับก็เจ้าของเดิมจะทดสอบนะครับเพราะว่าสงสัยว่า เป็น สีสีถูกถูกสีทามานะครับเพราะฉะนั้นจำลักษณะ กายภาพของตะกั่วก้อนนี้ไว้นะครับสามารถนำไป เทียบเคียงกับพระที่เรามีอยู่ในมือได้นะครับ ก็อย่างด้านล่างนี้นะครับก็มีการนำตะกั่วนะครับมากระทบกันเพื่อเปิดดูผิวนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าพอมีความชื้นนะครับคลายขึ้นมาแต่ยังไม่ทะลุลักนะครับก็จะมีขวาอาจจะมีการผสมเจือจางอยู่ใต้ผิวนะครับเมื่อกระเทาะนะครับเมื่อกระทบก็ เปิดผิวนะครับจะทำให้เป็นลักษณะเหมือนสีแดงๆครับเหมือนสีสนิมนะครับแต่จริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่สนิมนะครับเป็นลักษณะของ รักแดงจนดำนะครับมาผสมกับความชื้นนะครับ บริเวณไหนที่ตะกั่วนะครับผิวเปิดนะครับหลุดออกจากรักเนี่ยก็จะเป็นตะกั่วสีดำๆนะครับก้อนสีดำเนื้อในคือสีดำ นะครับก็ เก็บรายละเอียดนะครับของ กายภาพตะกั่วลักษณะนี้ไว้นะครับแล้วก็มาเทียบเคียงกับ พระตะกระดานนะครับ เป็นพระที่เรามีที่ผมมีอยู่นะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับถ้ามองโดยรวมเหมือนเป็นพระใหม่นะครับ แต่สังเกตดูดีนะครับมี ปิดทอง ปิดทองเก่านะครับเดิมๆนะครับจงพระจุดไหนนะครับที่มีรูพุนหรือมีการคลายตัวจะสังเกตดูนะครับจะมีลักษณะของอ่าเป็นดอทเป็นกลมๆนะครับสีที่เราเรียกว่าเหมือนเป็นสีสนิมนะครับ ผุดขึ้นมาเป็น ดวงๆนะครับอย่างใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานถ้ามองด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับซ้ายมือเพื่อนๆนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนถูกทาสีมานะครับพอมองมาด้านขวาขยับมานิดนึงนะครับมีเห็นไขนะครับผิวเปิดก็จะมีลักมีทองเก่านะครับ ถ้ามองด้านซ้ายด้านเดียวนี่ผมมองว่าส่วนใหญ่จะมองว่าเกนะครับถูกทาสีมานะครับแต่พอมองด้านขวามา นะครับทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันในหนึ่งองค์ธรรมชาติมีความหลากหลายนะครับมีความแท้ขึ้นมาทันทีนะครับมองภาพรวมๆเหมือน ธรรมดานะครับแต่ ความสวยงามความหลากหลายของธรรมชาตินะครับเกินคาดเดาอย่างด้านข้างก็จะเห็นนะครับว่าขุยนะครับ ไข ที่โดนดันขึ้นมาจนผิวเปิดเห็นทองเก่านะครับอย่างองค์อย่างด้านหลังนะครับเหมือนทาสีมาครับแต่อย่างที่ผมบอกครับจุดต่างๆที่เห็นนะครับเป็นลักษณะของความชื้นนะครับคายออกมาตามรูพุนนะครับปะทะกับลักที่ดำจนแดงนะครับจุดนั้นเมื่อผสมกันเจือจางนะครับก็จะกลายเป็นสีไม่ใช่ลักดำก็จะมีลักษณะเป็น ออกแดงๆนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของตะกั่วบกนะครับที่ขึ้นมานานแล้วนะครับดูลักษณะ ของตะกั่วก้อนนี้ครับก็จะเห็นเป็นลักษณะของ สนิมแดงเป็นปื้นๆนะครับสนิมแดงนี้ถามว่าสนิมแดงเพียวๆไหมก็ค่อนข้างจะ เป็นลักษณะของสนิมแดงค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเต็มที่ก้อนนี้ก็อาจจะมีการลง ยางไม้นะครับบางๆจุดไหนที่ผิวเปิดก็จะมีลักษณะของของไข่นะครับไข่ที่อยู่ใต้ผิวดันขึ้นมานะครับตะกั่วเป็นสีดำนะครับตะกั่วดำแล้วก็มีลักษณะของยางไม้ผมว่ามองว่ามันบางบางมากนะครับเพราะฉะนั้นการผุดขึ้นมาของสนิมที่เหนือ ลักหรือยางไม้ครับอย่างก้อนนี้เป็นยางไม้นะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับอย่างองค์นี้ครับผมมองว่าเป็นยุคต้นนะครับแล้วก็เป็นหน้ายักษ์ นะครับสีดำๆที่เห็นอยู่นะครับผมมองว่าเป็นลักษณะของยางไม้นะครับแล้วก็ การดันตัวขึ้นมาของสนิมจากเนื้อในจากโลหะธาตุนะครับค่อนข้างง่ายนะครับ ทำให้การเกิดค่อนข้างหนาแล้วก็สีออกไปทางส้มๆนะครับไม่ใช่ ลักษณะจะไม่เหมือนกับ พระที่ลงรักมานะครับจะไม่ค่อยเหมือนกันสีออกจะไปทางสีสนิมนะครับเหมือนสนิมนะครับจะออกไปทางส้มๆแล้วก็สีดำๆก็จะมีลักษณะของยางไม้นะครับ ไม่ใช่ตะไคร่นะครับที่อยู่ในกุผมมองว่าเป็นยางไม้นะครับซึ่งมีความ บางนะครับแล้วก็มีไข สนิมไขนะครับจุดไหนที่ผิวเปิดก็ดันขึ้นมานะครับ จุดไหนที่ สนิมแดงใต้ผิวนะครับดันขึ้นมามี แรงดันจากความชื้นนะครับผุดขึ้นมานะครับด้วยลักษณะของ โลหะธาตุนะครับนั้นๆนะครับก็จะขึ้นมา กลบนะครับขึ้นมาทับบริเวณที่เป็น ยางไม้สีดำนะครับองค์นี้ค่อนข้างสวยนะครับเป็นธรรมชาติและค่อนข้างสมบูรณ์ผมมองว่าเป็นหน้ายักษ์นะครับองค์นี้ และก็มองว่าเป็นยุคต้นด้วยนะครับ ก็ขออภัยนะครับหากคำพูดอะไรใดๆที่ ไม่เป็นในตามภาษามาตรฐานในวงการของเซียนนะครับก็หวังว่ามีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ น่าจะนำไปต่อยอดเจอกันคลิปต่อไปครับผมครับผม ขอบคุณครับ